ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Yamaha ในการเตรียมแผนการพัฒนารถมอเตอร์ไซค์สปอร์ต Heritage รุ่นใหม่ XSR 300 และ XSR 250 ภาพนี้คือภาพ render จากเว็บไซต์ Julux Sendi Design ได้มีการนำโครงสร้างตัวถังและเครื่องยนต์ของ MT-03 มาผสมผสานกับตัวถังของ MT-07 และถังน้ำมันรวมถึงโครงสร้างด้านท้าย ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเป็นภาพ render ไม่ใช่ภาพจริงแต่ประการใด ใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกในการตกแต่งสร้างภาพขึ้นมา สืบเนื่องจากว่าในช่วง1ปีที่ผ่านมา มีกระแสข่าวเกิดขึ้นในญี่ปุ่นว่า Yamaha กำลังพัฒนา XSR 250 และ XSR 300 ดังนั้นนะครับทางสำนักแต่งของ Julux Sendi Design จึงได้มีการนำรูปแบบของ XSR 700 มาผสมผสานเข้าไปกับ MT-03 และกลายเป็น XSR 300 ในครั้งนี้ สืบเนื่องจากว่าโปรเจกต์ของ MT Series ซึ่งก็ประกอบไปด้วย MT-09 MT-07 MT-03 MT-25 และ MT-125 ล่าสุดก็มีกระแสข่าวเรื่องของ MT-15 หรือ M/155 cc ในเมืองไทย นับเป็นโปรเจกต์ MT Series ที่ประสบความสำเร็จอย่างมากในตลาดทั่วโลก ดังนั้นโปรเจกต์คู่ขนานก็คือ XSR Series ประกอบไปด้วย XSR 900 XSR 700 และจะมีตามมาก็คือ XSR 300 และ 250 นั่นเอง ก็ไม่แน่นะครับว่าโปรเจกต์ SR 150 ของเมืองไทยเราอาจจะกลายเป็น XSR 150 และ XSR 125 ในหลายประเทศทั่วโลกก็เป็นได้ ก็จะเห็นว่านะครับโปรเจกต์ของ XSR Series กับ MT Series นั้นจะเดินไปด้วยกัน จึงไม่น่าแปลกใจถ้าหากว่าเจ้า XSR 250 จะเปิดตัวในญี่ปุ่นหรือในอินโดนีเซีย รวมถึง XSR 300 จะเปิดตัวในเมืองไทยของเรา และส่งไปขายยังตลาดยุโรปและตลาดอื่นๆทั่วโลก เพราะฉะนั้น Sport Heritage XSR Series จะเกิดขึ้นหรือไม่ติดตามกระแสข่าวต่อไปครับ เพราะว่าทุกอย่างยังคงเป็นโปรเจกต์ที่ทุกคนยังไม่มีใครเห็นตัวจริงแต่ประการใดรถทดสอบยังไม่หลุดออกมาแม้แต่คันเดียวสำหรับ XSR 900 นั้นใช้พื้นฐานเครื่องยนต์ 3 สูบเรียงของ MT-09 Double Overhead Camshaft 12 วาล์ว 4 วาล์วต่อสูบ 845 cc 116 แรงม้าที่ 10,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดทำได้ 87 นิวตันเมตรที่ 8,500 รอบต่อนาที สเปคทุกอย่างของเครื่องยนต์นั้นเหมือนกันกับ MT-09 ถังน้ำมันจุ 14 ลิตร น้ำหนักรถโดยรวมอยู่ที่ 195 กิโลกรัม เบาะนั่งสูง 830 มิลลิเมตร มันคือ Sport Heritage ที่มีดีไซน์ย้อนยุคแบบคล้ายๆสปอร์ตคลาสสิกทั่วๆไป ไฟหน้าทรงกลมที่ดูทันสมัย ในแบบ Neo Retro ที่ฟังดูแล้วคล้ายๆกับ Neo Sport Cafe ของตระกูล CB 1000R CB 300R CB 250R CB 125R รวมถึง CB 150R ในเมืองไทยของเรา นั่นก็หมายความว่าซีรีส์ของ XSR นั้นจะประกบกับ CB Neo Sport Cafe ทุกรุ่น และเป็นการแข่งขันที่ต้องบอกว่าทั้ง Honda และ Yamaha ไม่มีใครยอมใคร สำหรับ XSR 300 นั้นจะเป็นเครื่องยนต์ 2 สูบเรียงเหมือนกันกับ YZF R3 ในเมืองไทยของเรา 2 สูบเรียงนะครับ Double Overhead Camshaft 8 วาล์ว 4 วาล์วต่อสูบ ระบายความร้อนด้วยน้ำ ปริมาตรอยู่ที่ 321 ซีซี 42 แรงม้าที่ 1750 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดทำได้ 29 นิวตันเมตร ที่ 9,000 รอบต่อนาที ถังน้ำมันจุ 14 ลิตร สังเกตดูจะเห็นนะครับว่าตัวถังเป็นท่อเหล็กกลม ผสมผสานกันระหว่าง XSR 700 และ MT-03 ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่านี่คือภาพ render หรือว่าภาพ CG คอมพิวเตอร์กราฟิกจากจุลักเซนดี้ดีไซน์ไม่ใช่ภาพจริงแต่ประการใด ดูไว้ประกอบคำบรรยายเท่านั้นครับ เรื่องราวของเจ้า Sport Heritage XSR 300 จะเป็นอย่างไร ติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในสัปดาห์หน้าครับ